อ้ยอ้ย
เฮ้ยเขาเอียงเขาเอียง นั่นเขารับรถ3 ครึ่งไอ้เหี้ยนี่กี่โมงแล้ววะ ถ่ายแล้ว แวะเครื่องบิน เห็นไหมเห็นเราไหม เห็นก็ไม่เห็นสวยเท่ากับสนามมอง เนี่ยกำลังขึ้นลงแล้ว
สวยนะ แค่ทางก็สวยแล้วจริงๆ เกิดมาไม่เคยมาเจอทางอย่างนี้เลยในชีวิต ใครจะไปคิดว่าจะได้มา
เออเหมือนฝันยังไง
เป็นหายอยู่
เห็นแสงอยู่นะ
ปัญหาวันหลังก็ ต้น ว้าว
เห็นเมียไม่ถ่ายแล้ว
มันนิ่ง
เฮ้ยชิบหายเยอะ
ว้า
ทันไหม
ว
โอ้ยอยากขึ้นมาถ่ายภาพนิ่งใหม่เลยอะ
ถ่ายภาพนิ่งที่ไหนอ่ะ
บ้านหลังนี้แม่งโคตรวิวดีอะ
โอ้ยตรงนี้ก็ได้แล้วว้าว
อีก100 เมตรโอ้มึงจะช้าอย่างนี้ได้ค่ะเมื่อยแขน เออ
อ๋อมันมีสองจุดให้พัก เราพักจุดนู้นใช่ไหมแล้วเราก็รีบไปแล้วพักจุดนู้นอีกมันไกลจุดหนึ่ง
อ๋อ ไม่แขนแล้วเด็ด
ที่จริงน่าจะมีสัญญาณไฟนะ
เออ
สัญญาณไฟน่าจะดีกว่าเพราะ
ฮะลำบากอีกกู ชิบหายแล้ว โอ้
ว้าว
แม่งใส่ได้เลยเว้ยเว้ย
หันหน้ามา ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ยมึงโคตรสวยเลยอ่ะ
สะพานนี้ข้ามได้หมดเลย ก็ตกดาดฟ้าแล้วมิ้น เฮ้ยเราต้องรอเลยปะวะ
คอยให้เขามา โอ้
เปิดจบไหม
น้ำใสมากเลย
ฝั่งนี้โคตรสวยเลย
นี่ถ่ายรูปได้เหรอจอดได้เหรอ เนี่ยอ๋อ ต่อได้ นี่หนูก็ตกลงไปได้เลยเนาะ มุมลึกมุมตื้นไง
เฮ้ย
จริงๆนั่นอันนั้นก็ เฮ้ยดาวตก
ว้าว ตกอะไรตอนเช้าเนี่ย ว่านะ แล้วเหมือนมันกองออกมา ดูว่า
ไปเดินข้างหน้า แสงได้หรือยัง นี่เรากำลังจะเข้า มุ่งหน้าเข้าไปสู่ Glacier เป็นยังไงบ้างคะคุณเย็บ
ก็โอเคครับ วันนี้จะพาไป ทานน้ำแข็งที่เขาว่ากันว่ามีอยู่แค่2ที่ใน โลก ที่หนึ่งที่ไหนนะ
ที่หนึ่งที่นิวซีแลนด์
แล้วก็ที่นี่แหละครับอีกที่หนึ่ง
นี่ก็นิวซีแลนด์
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นธารน้ำแข็งที่สร้างมาจาก เอเลี่ยน จริงนะเพราะมันมีสีฟ้าไอ้แค่ตัวเดียว
เดินดีๆเหอะไม่ต้องหันมามากค่ะ อ่ะหันมาถ่ายรูปหน่อย แช่ไว้1 2 3กระโดด1 2 3 แล้วทำไมตอนที่มันละลายแล้วมันไม่เพิ่มขึ้นน่ะงง
เออนั่นแหละ
เขาไม่เข้าใจความหมายของธารน้ำแข็ง เดี๋ยวมันเห็นไป หนึ่ง สอง สาม อะไรวะเนี่ย โอ้ ด้านหลังเป็นภูเขา
ไม่เราจากจุดเมื่อกี้
เฮ้ย นี่สวยแล้ว
โอ้อยากจะใส่
สวยไม่สวยแสดงว่าบอกว่าเขาใส่ดีของ เอา
เดี๋ยวว่าจะเลยนะ ว้าว ทำแล้วครับ ทำครับ เอาครับ ตัวหนึ่ง ตอนนี้กว้างมากหนึ่งสองสามทางนี้นะหนึ่งไป ไปเลย รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ว้าว
นั่น
Hi ตอนนี้เราอยู่กันที่ Lake Tekapo เขาว่ากันว่า ถ้ามาที่นิวซีแลนด์ต้องห้ามพลาด
โอ้ ดูยังไงวะให้ มันชัดหรือไม่ชัดกันแน่
ตอนนี้เรามากันที่ Lake Tekapo เทกาโป อันนี้แล้วน้ำสวยใสมาก
เดินช้าๆหน่อย
ดูนะครับน้ำนี่แบบโอ้โหสีฟ้า แต่ว่ามีจระเข้2ตัว นี่ครับ
อย่างใสอะ
ถ้ามาที่นี่ต้องมากัน2คนนั่นแหละ ดีแล้ว เพราะว่าเป็นเมืองที่มันโรแมนติกมาก และนี่ก็เป็นสะพานนะครับที่จะข้ามไปอีกฝั่ง มันเป็น dream come true ที่สะพานฝั่งนี้สวยวะ ลืมหันมองข้างหลัง
อ๋อนี่เหรอมานี่หว่า
1 เหรียญก็ไม่แพงหรอก แต่ว่าก็ไม่เสีย